อีหยังล่ะพี่น้อง กิ้งกือคือเกี่ยวกันอยู่จั่งซี้ บ่เข้าใจพี่น้อง เว้าให้ฟังหน่อยค่ะ พันโทน มาเบิ่งมาอธิบายให้มันฟังแหน่ มันเป็นจั่งใดนี่
กิ้งกือผสมพันธุ์
ฮะ
กิ้งกือผสมพันธุ์
เอ้า
แม่น
ว่ามันกินกันบ่วะ
บ่ บ่ บ่
หึ แม่นบ่พันโทน ผสมพันธุ์อัน ตัวใดมันตัวผู้หรือตัวแม่ตัวใหญ่นี่แหม
ตัวแม่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
บ่
แม่น
เอ้า มันเป็นจั่งใดล่ะบาดนี้ ฮะ กำลังเคยเห็นนี่พี่น้องนี่ กำลังเคยเห็นอีหลีในชีวิต ว่ามันคือเกี่ยวกันแบบนี้ หึ เดี๋ยว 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 พี่น้อง เคยพบเคยพ้ออยู่บ่คะ ก็บ่เคยพ้อนี่ล่ะเนาะ